รวมความรู้ด้านนิติศาสตร์ สร้างภูมิคุ้มกันภัยด้วยกฎหมายใกล้ตัว กับรายการจุฬานิติมิติ โดยคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่พื้นที่ส่งต่อมุมมองด้านกฎหมาย กับรายการ LawChula นิติมิติค่ะ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉัน ดิว นางสาวยานิสายุมนาวนิช นิสิตชั้นปีที่สาม คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
และดิฉัน นางสาวฉันทิสาทองด้วง นิสิตชั้นปีที่สอง คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้พวกเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ
สำหรับรายการ LawChula นิติมิตินะคะอาของเรานี่เปิดพื้นที่ในการเปิดโลกทัศน์ ส่งต่อมุมมองด้านกฎหมายจากบุคลากรในแวดวงกฎหมายที่สดใหม่กว่าเดิม โดยรายการ LawChula นิติมิตินะคะ จะออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางจุฬา Radio Plus หรือสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
โดยรายการ LawChula นิติมิตินะคะ จะมีการเชิญแขกรับเชิญ ซึ่งก็เป็นอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาพูดคุยถึงประเด็นหรือหัวข้อทางกฎหมายค่ะ เพราะกฎหมายเองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับทุกคน เราจึงอยากทำให้การเข้าถึงความรู้ทางด้านกฎหมาย เป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนค่ะโดยจากสัปดาห์ที่ผ่านๆมา รายการ LawChula นิติมิติ ก็ได้พูดถึงหลากหลายประเด็นทางกฎหมายที่น่าสนใจค่ะ โดยหัวข้อในสัปดาห์นี้ก็เป็นประเด็นที่เชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยค่ะ ก็คงรอติดตามอยู่ว่าจะเป็นหัวข้ออะไร
สำหรับหัวข้อที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ นั่นก็คือหัวข้อ รู้เท่าทันการกำกับดูแลตลาดหุ้น แล้วคุณจะก็จะไม่เป็นแมงเม่าอีกต่อไป ซึ่งเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะในจุดปัจจุบันการลงทุนกับหุ้น เป็นการลงทุนอีกรูปแบบที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆ เนื่องจากให้ผลตอบแทนสูง ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของเงินปันผล หรือกำไรจากการขายหุ้น นอกจากนี้ยังมีสภาพคล่องสูงและมีตัวเลือกหลากหลาย แต่ในตลาดหุ้นเองก็ยังคงมีกับดักมากมายรอบรรดานักลงทุนอยู่ ซึ่งการกำกับดูแลตลาดหุ้นก็จะเข้ามามีบทบาทในการคุ้มครองนักลงทุนค่ะ ดังนี้ ดังนั้นในวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเรื่องราวของหุ้น ปัญหาการลงทุนที่พบได้บ่อย และการกำกับดูแลโดยกฎหมายค่ะ
โดยในวันนี้นะคะ พวกเราได้รับเกียรติจาก ดอกเตอร์ภูมิศิริ ดำรงวุฒิ อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาเป็นแขกรับเชิญในสัปดาห์นี้ค่ะ เพื่อมาให้ความรู้เกี่ยวกับการกำกับดูแลตลาดหุ้นค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์คะ ในยุคปัจจุบันเราก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่า คนเนี่ยค่ะนิยมลงทุนกันมากขึ้น แล้วก็มีการใช้ทริคมากมายในการลงทุน ซึ่งจากเทคนิคเหล่านั้นเนี่ยค่ะ ก็ทำให้บางคนได้กำไร บางคนก็ขาดทุน ก็เลยอยากทราบแหละค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์อะไรกับทั้งนักลงทุน เศรษฐกิจหรือว่าสังคมหรือไม่อย่างไรคะอาจารย์
หลายๆคนเนี่ย บางทีมองตลาดหุ้นนะครับว่าคล้ายๆกับเป็นการพนันอย่างหนึ่งนะครับเขาบอกว่าคนจนเล่นหวยนะครับคนรวยเล่นหุ้นนะครับ อันนี้อาจจะจริงส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยก็สามารถใช้ในการทำสิ่งที่เรียกว่า speculation นะครับหรือว่าการ เก็งกำไรได้นะครับแต่จริงๆเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยมีฟังก์ชันนะครับหรือมีวัตถุประสงค์ที่มากกว่านั้นนะครับอยากจะให้มองถึงภาพของเศรษฐกิจนะครับ เรามีกิจการหนึ่งใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่คนบอกว่าเออประเทศไทยไม่ค่อยมีการลงทุน ไม่ค่อยมีการพัฒนาขยายกิจการนะครับให้มันเท่าทันกับโลกนะครับ อ่าแล้วเขาจะเอาเงินมาจากไหนนะครับ หลักๆการได้เงินมาเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญมากๆที่จะขยายแคปิตอลและทำให้กิจการเนี่ยมันโตขึ้นใช่ไหมครับหรือว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามามากขึ้น ต้องใช้เงินทางนั้นนะครับ ทางหลักสองทางนะครับที่สามารถกิจการสามารถได้เงินมาเนี่ยก็คือ อ่าเรารู้กันดีอันดับแรกไปกู้ธนาคารได้นะครับ ซึ่งไปกู้ธนาคารเนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ กู้ผ่านกู้ไม่ผ่านนะครับเศรษฐกิจเป็นยังไงนะครับ ตัว มาตรฐานในการให้กู้เป็นยังไงแต่ละช่วงเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับและที่สองอันดับที่สองเนี่ยการกู้ธนาคารเนี่ยก็จะมีภาระเรื่องของดอกเบี้ยนะครับสำหรับกิจการต่างๆนะครับเราเป็นบุคคลธรรมดานะครับคนทั่วไปรู้ดีนะครับกู้ธนาคารเนี่ยจริงๆดอกเบี้ยทบๆกันไปมาเนี่ยสูงมากนะครับถ้าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ที่น่าเชื่อถือเนี่ย ดอกเบี้ยอาจจะต่ำลงมานะครับแต่ว่าก็ยังเป็นภาระที่ เป็นภาระที่สำคัญสำหรับบริษัทอยู่ดีนะครับทีนี้สำหรับบริษัทเนี่ยจริงๆมันมีอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับที่ไม่ได้ใช้เรื่องของ debt นะครับหรือว่าการไปกู้เงินมาแต่ก็คือการใช้อีกส่วนหนึ่งที่บริษัทเขามีแต่ว่าคนทั่วไปไม่มีก็คือส่วนของทุนนะครับทุนก็คือหุ้นของบริษัทเนี่ย ใครมีหุ้นของบริษัทก็เหมือนกับได้เป็นเจ้าของบริษัทใช่ไหมครับทีนี้บริษัทเองเนี่ยสามารถเอาส่วนของหุ้นของบริษัทเนี่ย มาขายให้แก่คนอื่นนะครับเพื่อเอาเงินตรงนี้เนี่ย ไปทำธุรกิจนะครับไปขยายกิจการต่อไปได้นะครับการที่เอาส่วนของหุ้นเข้ามาขายเนี่ยก็คือเริ่มกระบวนการของเรื่องของหุ้นต่างๆตลาดหุ้นต่างๆล่ะ การขายในครั้งแรกเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเรียกว่าเป็น primary market นะครับหรือตลาดแรกเนี่ยส่วนใหญ่บริษัททั่วๆไปเนี่ยจะแบ่งเป็นสองลักษณะคือเป็นบริษัทจำกัดนะครับกับเป็นบริษัทมหาชนนะครับที่จะมีการขายหุ้นต่อประชาชนเป็นการทั่วไปนะครับอันนี้เราขอพูดในส่วนของตลาดหุ้นซึ่งจะเกี่ยวข้องกับบริษัทที่เป็นบริษัทต้องบอกก่อนนะครับว่ามันต้องมีการแยกกันเป็นสองส่วนเนี่ยเพราะว่า ไม่ใช่บริษัททุกบริษัทจะสามารถมีการขายหุ้นนะครับโดยเฉพาะการขายหุ้นกับตลาดหลักทรัพย์ผ่านตลาดหลักทรัพย์ตรงนี้ได้นะครับมีเฉพาะบริษัทที่เสนอขายหุ้นต่อประชาชนซึ่งจะต้องเป็นบริษัทมหาชนนะครับที่จะมาขายหุ้น ในตลาดรองได้อีกนะครับ ตลาดแรกเนี่ยก็คืออ่าบริษัทมหาชนนะครับ มีการเสนอขายหุ้นนะครับ ถ้าใครอยู่ในวงการการลงทุนบ้างก็จะพอเห็นว่าบางทีเนี่ยจะมีตัวของโบรกเกอร์หรือตัวของธนาคารที่เรามี bank account หรือมี บัญชีที่เล่นหุ้นได้เนี่ยอยู่ เขาก็จะโทรมาถามว่าคุณสนใจจะมีการจองซื้อหุ้นนะครับที่มีการ ไอ พี โอ ใหม่หรือมีการขายรอบใหม่หรือเปล่านะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็คือการขายหุ้นเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับบริษัทที่ออกหุ้นออกมานะครับ เพื่อในการขายออกไปให้กับประชาชน เขาขายหุ้นปั๊บเขาก็สามารถนำเงินนำเงินตรงนี้เนี่ยไปดำเนินธุรกิจต่อไปได้ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วในมุมมองของบริษัทว่ามีการเสนอขายหุ้น ได้เงินไปนำเงินไปดำเนินธุรกิจขยายกิจการต่อไป แต่เรื่องมันไม่ได้จบอยู่แค่นี้นะครับ ตรงนี้เป็นตลาดแรก แต่ว่ามันจะมีอีกตลาดหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือตลาดรอง ตลาดรองเนี่ยก็คือการที่คนที่มีหุ้นเนี่ย สามารถนำหุ้นไปขายต่อได้ผ่านตลาดหลักทรัพย์นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็เป็นกระบวนการที่เขาเรียกว่าตลาดรองหรือ ตัวของ secondary market นะครับทำไมถึงจะต้องมีตลาดรอง อันนี้เป็นเหตุผลที่นักลงทุน อยากรู้นะครับ แล้วก็อยากให้มีด้วยนะครับ ก็คือเป็นเพราะว่าการที่เราซื้อหุ้นไปนะครับ เราอยากจะให้เกิด liquidity นะครับ หรือว่าเกิดความลื่นไหลนะครับในการซื้อขายนะครับ เราอยากจะเมื่อไหร่ที่เราอยากได้เงิน เราก็สามารถขายหุ้นตรงนี้ต่อไปได้นะครับ การขายหุ้นต่อไปได้ทำให้เราสามารถ exit ออกจาก position ของเรานะครับ หรือบอกว่าเออแบบวันนี้ อยากจะเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมลูกก็ขายหุ้นส่วนหนึ่งแล้วก็เอาเงินมานะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็คือส่วนของตลาดรองที่บอกมา ซึ่งจะต้องใช้ตลาดหลักทรัพย์นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็คือเข้ามาสู่เรื่องของตลาดหลักทรัพย์ละ เราจะเห็นว่ามีสองตลาดนะครับ ตลาดแรกตลาดรอง ตลาดรองเนี่ยเกิดจากการที่ ตัวของบริษัทนะครับที่ มีการขายหุ้นเนี่ยเขาจะต้องเอาหุ้นนะครับมา list อยู่กับตลาดหลักทรัพย์นะครับ ซึ่งการมา list อยู่กับตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็คือมันจะคล้ายๆกับการที่เราเอาสินค้าของเราเนี่ยไปวางอยู่บน shelf นะครับหรือว่าเป็น ที่วางสินค้าของตลาดหลักทรัพย์ ตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยเหมือนหน้าร้านนะครับก็จะมีการเลือกสินค้าต่างๆมาวางได้นะครับว่าเออตรงไหนที่เป็นตัวที่ดีนะครับอย่างบ้านเราเนี่ยมีเซ็ตห้าสิบมีบริษัทต่างๆที่ตลาดหลักทรัพย์เลือกเข้ามานะครับเขาก็จะมีเกณฑ์ต่างๆในการที่บอกว่าสินค้าแบบนี้เป็นสินค้าที่โอเคนะครับเอามาวางตรงนี้ได้นะครับอ่าอย่างเช่น ควรจะมีมาตรฐานทางการเงินแบบไหนนะครับควรจะมีไซส์ขนาดไหนนะครับควรจะมีการเปิดเผยข้อมูลตรงนี้อย่างไรให้ประชาชนทราบนะครับเมื่อเป็นแบบนี้ปั๊บนะครับหุ้นนะครับที่วางอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็จะเป็นหุ้นที่ผ่านการเลือกมาระยะหนึ่งละนะครับคนที่เข้าไปก็คืออาจจะเข้าไปซื้อหุ้นแล้วก็บอกโอเคหุ้นตรงนี้มันค่อนข้างน่าเชื่อถือนะมันอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แต่ว่าทุกอย่างเนี้ยมันก็ไม่ได้ ราบรื่นเสมอไปนะครับเราก็จริงๆค่อนข้างเห็นปัญหาแล้วเนาะ
อาจารย์คะในกรณีที่เกิดปัญหาต่างๆขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโกง การเอารัดเอาเปรียบ การปั่นหุ้นที่ได้ยินกันบ่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะ อาจารย์มองว่าปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไงอะคะ
ปัญหาที่บอกนะครับเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ ที่เราเห็นกันในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างเห็นได้ชัดในข่าวหน้าหนึ่งนะครับ หรือที่ได้เห็นกันในสื่อโซเชียลต่างๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้น เอ่ยชื่อได้เลยนะเพราะมันดังมากๆอย่างเช่นหุ้น Stark นะครับหรือหุ้นของ อี เอ นะครับหรือว่าการที่เขาบอกว่าเออมีการใช้ robot เข้ามาเทรดมีการทำ short นะครับหรือว่า naked short จริงๆวันนี้เวลาเราค่อนข้างน้อยนะครับอาจจะอธิบายได้ไม่หมดว่าเออมันอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างแต่อยากจะให้เห็นภาพว่าไอ้ตัวปัญหาพวกนี้ยังไงมันก็เกิดขึ้นได้นะครับแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆมันเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้างนี่จะบอกไปถึงสาเหตุมากกว่านะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับที่จะมีผลกระทบต่อ ตัวของหุ้นนะครับหรือว่าราคาของหุ้นซึ่งก็จะส่งผลต่อ ตัวของนักลงทุนอีกทีหนึ่งด้วยเนาะ จริงๆเกิดมาจากคนสองกลุ่มหลักๆนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มของผู้ที่มีการเสนอขายหุ้นเองก็คือตัวบริษัทต่างๆเองนะครับอันนี้รวมไปถึงตัวของพนักงานผู้บริหารนะครับหรือว่ากิจการต่างๆที่ได้กล่าวมาว่าจะเป็นผู้ที่เสนอขายหุ้นเนาะไอ้ตัวบริษัทดังกล่าวเนี่ย บริษัทพวกนี้เองก็มีปัญหาเกิดขึ้นได้ของตัวเองนะครับอย่างเช่นอาจจะมีการ โกงกันภายในบริษัทนะครับบางทีอาจจะไม่ได้โกงกันนะครับแต่ว่ามีการเปิดเผยข้อมูลที่มันไม่ได้ครบถ้วนนะครับปิดข้อมูลบางส่วนที่ควรจะเปิดเผยให้คนอื่นเห็นนะครับหรือบางทีเนี่ย อาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเปิดเผยข้อมูลแต่มีการปัญหาลักษณะที่ว่า มีการเปิดเผยข้อมูลให้กับ คนบางกลุ่มก่อนนะครับหรือว่าคนบางกลุ่มเนี่ยมีโอกาสที่ได้ไปรู้ข้อมูลบางส่วนมาก่อน ที่คนส่วนใหญ่หรือว่าตลาดทั้งหมดเนี่ยจะรู้แล้วคนกลุ่มนั้นเนี่ยก็มีการเอาข้อมูลเนี่ยมาใช้ประโยชน์ส่วนตัวอย่างเช่นรู้ว่าราคาหุ้นเนี่ยมันกำลังจะขึ้นนะครับก็รีบทำการไปซื้อไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าซื้อตอนราคาถูกพอหุ้นขึ้นราคาแพงก็จะได้ขายได้หรือว่ารู้ว่าราคาจะตกอันนี้เราก็รีบขายก่อนนะครับก่อนที่หุ้นจะราคาตกก็จะทำให้ไม่ขาดทุนมากเกินไปอย่างที่เป็นต้นนะครับซึ่งในกลุ่มนี้แหละก็จะเรียกว่าเป็น insider นะครับหรือมีการใช้ข้อมูลภายในหลักๆก็เนี่ยครับทั้งการโกงกันนะครับการที่เปิดเผยข้อมูลไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนนะครับหรือไม่เปิดเผยในสาระสำคัญแล้วก็เรื่องของ insider trade นี่เป็นกลุ่มสำคัญสำคัญที่เป็นปัญหานะครับอยู่ในปัจจุบันตอนนี้ด้วยสำหรับกลุ่มที่เป็นกลุ่มของบริษัทที่มีการเสนอขายหุ้นนะครับส่วนนี้กลุ่มหนึ่งที่มีปัญหาได้ด้วยเช่นกันนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวของผู้ที่เสนอขายหุ้นละแต่ก็คือกลุ่มของนักลงทุนเองนะครับ นักลงทุนเองเนี่ยก็มีผลมากๆกับตลาดหุ้นเหมือนกันนะครับ การกระทำของนักลงทุนนะครับ มีผลต่อราคาของหุ้นแน่นอนนะครับ อย่างเช่นหลายๆคนเนี่ยจะได้ยินคำว่าปั่นหุ้นนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยปั่นหุ้นเขาเรียกว่า market manipulation แปลว่าการเข้าไปพัวพันเข้าไป manipulate นะครับ ตัวของเอ่อการซื้อขายหุ้นทำให้เกิดราคาหุ้นในลักษณะที่มันไม่ เอ่อควรจะเกิดสำหรับการซื้อขายทั่วๆไปในตลาดทั่วๆไปนะครับ ปกติกลไกการซื้อขายเนี่ยก็คือฝั่งหนึ่งนะครับ มีการเอ่อมีความ demand มีความต้องการที่จะซื้อ อีกฝั่งหนึ่งมีความต้องการที่จะขายนะครับ ความต้องการไป แมทช์กันไปชนกันจุดไหน ราคาก็ควรจะเป็นจุดนั้นนะครับ แต่ทีนี้มันมีคนบางกลุ่มอาจจะบอกว่าเออเราอยากให้ราคามันสูง เพื่อประโยชน์บางอย่าง เขาก็อาจจะสร้าง ความต้องการเทียมๆขึ้นมานะครับ ทำให้เห็นว่าเออมันมีความต้องการสูงนะครับ ฝั่งที่ นั่งอยู่กับบ้านอยู่ในแอปเทรดหุ้นก็จะเห็นเออมันมีราคาค่อนข้างสูงขึ้น มีคน ส่งยอดคำสั่งซื้อไล่ไล่ขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับ เป็นต้น มันทำให้ราคาสูงขึ้นได้นะครับ อย่างนี้เองก็คือเป็น market market manipulation หรือว่าการปั่นหุ้นอย่างหนึ่งนะครับ ก็ส่งผลกระทบต่อตัวของราคาของหุ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งราคาในลักษณะแบบนี้เป็นการจงใจนะครับ มีการ สร้างราคาขึ้นมานะครับ ทำให้ราคามันผิดเพี้ยนไปจากราคาตลาดนะครับ ซึ่งก็เป็นการที่เป็นการเอาเปรียบนะครับ หรือเป็นการทำให้ผู้ลงทุนรายอื่นเนี่ยเกิดผลกระทบเกิดผลเสียได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสองกลุ่มหลักๆที่เป็นปัญหาอยู่แล้วก็เห็นได้ในปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยจริงๆมันมีเทคโนโลยีต่างๆเข้ามานะครับเยอะแยะมากมายด้วยนะครับ ก็ยิ่งทำให้ปัญหาที่มีอยู่เดิมนะครับ ทั้งฝั่งของ issuer เองฝั่งคนที่ออกหุ้นเองนะครับ หรือว่าฝั่งที่เป็นผู้ลงทุนเองด้วยเนี่ย ทำใช้เทคโนโลยีทำให้มัน มีผลกระทบที่รุนแรงขึ้นไปอีกนะครับ อย่างเช่น ปกติเนี่ยเขาจะปั่นหุ้นเขาอาจจะบอกว่า อ่าเป็นกลุ่มนะครับ มีคนอยู่ในไลน์กลุ่มอ่ะช่วยกันทำส่งคำสั่งซื้อหน่อยให้มันดูเยอะๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีคอมเนอะมันมีการสั่งซื้อผ่าน คอมได้ มีการใช้ robot เอ ไอ ต่างๆได้นะครับ พวกนี้เองเนี่ยมันมีกลยุทธ์มันมีวิธีที่ทำให้ทำได้อย่างรวดเร็ว ทำได้ในสเกลใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีผลกระทบ มีความรุนแรงมากขึ้นต่อตลาดเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เองก็ยิ่งทำให้ปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นได้มากขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นเองเราอยู่ในยุคปัจจุบัน ซึ่งมีทั้งคนที่เทรดหุ้น คนที่ซื้อขายหุ้นเป็นจำนวนมากๆนะครับ มีการใช้เทคโนโลยีมากๆด้วย มันก็ทำให้มีโอกาสเกิดขึ้นมากที่จะมีปัญหาต่างๆนะครับที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน มีการอาจจะเรียกว่ามีการโกงการเอารัดเอาเปรียบกันในตลาดหุ้นเนี่ยมากขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ
โอเคค่ะ มาถึงตอนนี้นะคะ เราก็จะเห็นภาพชัดขึ้นแล้วค่ะว่า การลงทุนนะคะ แม้จะให้ผลตอบแทนสูง แต่ก็ตามมาด้วยความเสี่ยงหลากหลายรูปแบบค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยกฎหมายจะสามารถเข้าไปกำกับดูแลตลาดหุ้น แล้วก็คุ้มครองผู้ลงทุนได้ยังไงบ้างคะอาจารย์
ตรงนี้นะครับแน่นอนว่า ต้องการการกำกับดูแลเนาะ แล้วคนที่กำกับดูแลเนี่ยจริงๆก็เป็นหน่วยงานของรัฐนะครับออย่างเช่นตัวของ คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะครับหรือกลต.ซึ่งเขาก็มีตัวของสำนักงาน อยู่นะครับที่ช่วยในการกำกับดูแลต่างๆตั้งแต่ในส่วนของตลาดแรกก็คือการเสนอขาย เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ตลาดรองด้วยก็คือการนำมาเทรดต่อกันในอย่างเช่นตัวของตลาดหลักทรัพย์นี้เป็นต้นนะครับ หลักการสำคัญมากๆนะครับที่ใช้ในการกำกับดูแลเรื่องของหุ้นนะครับแล้วก็ตลาดทุนโดยรวมเนี่ยก็คือหลักการที่เขาเรียกว่า เอ่อ disclosure นะครับหรือว่าการเปิดเผย ข้อมูลนะครับที่มัน ทั้งถูกต้อง ครบถ้วน นะครับเอ่อ ทำให้เราเข้าใจทุกได้ถูกต้องในในสาระสำคัญนะครับแล้วก็ทันเวลาด้วยนะครับ การที่เราบอกว่า disclosure หรือการเปิดเผยข้อมูลมีความสำคัญมากๆเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า เวลาที่สองฝั่งที่มีการซื้อขายกันนะครับเราลองเปรียบเทียบนะครับ เราไปซื้อสินค้านะครับ เราไปซื้อ Apple ในตลาดนะครับเอาง่ายๆเลย เราสามารถหยิบ Apple ขึ้นมาตรวจดูได้นะครับว่าตรงไหนมีรอยช้ำตรงไหนมีรอยหนอนนะครับมีอะไรที่ดูไม่น่ากิน ชิ้นนั้นเราก็ไม่เลือกซื้อนะครับเอาวางกลับไปเอาชิ้นอื่นที่ดีนะครับหรือการซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับเราสามารถเข้าไปดูได้ว่าคนขายสินค้าเนี่ยเขาน่าเชื่อถือแค่ไหนมีรีวิวเยอะไหมขายมาแล้วกี่ชิ้นสามารถส่งคืนได้หรือเปล่าถ้ามีปัญหานะครับ เราก็มีขั้นตอนตรงนี้นะครับเพราะเรามีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับสินค้าและบริการที่เราจะเลือกซื้อ แต่ถ้าเป็นการเลือกซื้อหุ้นล่ะครับลอง มองในฐานะของผู้ลงทุน เราเองเนี่ยเข้าถึงข้อมูลต่างๆของบริษัทได้น้อยมาก ถ้าบริษัทไม่เปิดเผยให้มันถูกต้องให้มันครบถ้วนให้มีสาระสำคัญแล้วก็ให้ทันเวลานะครับดังนั้นตรงนี้เองก็คือเป็นหลักการสำคัญนะครับที่ผู้ลงทุนเนี่ยต้องการ หรือใน ศัพท์ทางเทคนิคบางทีเขาเรียกว่าเป็น information ของทั้งสองฝั่งนะครับที่จะต้องมีลักษณะที่เป็น symmetry กันนะครับหรือว่ามีความเท่าเทียมกัน เพื่อที่ทำให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยสามารถซื้อขายกันได้อย่างแฟร์ๆนะครับ ตรงนี้เองมันก็สะท้อนกลับมาที่ตัวของตลาดหุ้นนะครับที่ตั้งแต่ตอนแรกละตั้งแต่ตลาดแรกละเขาจะเสนอขายหุ้นต่อประชาชนต้องมีการเปิดเผยข้อมูลให้ครบนะครับแต่ว่าการเปิดเผยตรงนี้เนี่ยครั้งแรกครั้งเดียวก็ไม่พอเนะเพราะหุ้นมันมีการซื้อขายต่อต่อต่อกันไปเรื่อยๆนะครับมันก็ต้องเปิดเผยเป็นระยะนะครับคืออาจจะเป็นทุกปีนะครับให้คนที่สนใจหรือเป็นผู้ลงทุนเนี่ยสามารถมาเช็คได้ทุกปีว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ต้องเปิดเผยเมื่อมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้นกับตัวบริษัทนะครับหรือกิจการของบริษัทด้วยนะครับเพื่อทำให้คนที่มีหุ้นอยู่คนที่สนใจจะซื้อหุ้นเนี่ยสามารถรับรู้ข่าวสารข้อมูลนะครับแล้วก็มีการตัดสินใจในการลงทุนในการขายในการซื้อเนี่ยได้ทันเวลาเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็คือหลักการแรกนะครับ หลักการตรงนี้เองเนี่ยจริงๆถูกใช้แล้วก็ถูก implement นะครับโดยองค์กรอย่างเช่นตัวของกลต.ที่บอกไปนะครับแล้วก็ตัวของตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะครับที่เขาในลักษณะของเป็นเจ้าของตลาดคนที่เลือกสินค้ามาวางในตลาดนะครับให้ข้อมูลแก่สินค้านั้นแล้วก็ตั้งแต่ตอนวางขายนะครับแล้วก็ระหว่างที่ขายขายไปเรื่อยๆก็คือต้องมีการส่งข้อมูลให้ผู้ลงทุนไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เองเนี่ยนอกจากหลักการเรื่องของเอ่อการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยหลักการอื่นๆก็อาจจะช่วยส่งเสริมนะครับ ได้เช่นเดียวกันทำให้เกิดความแฟร์นะครับหรือความยุติธรรมแล้วก็ประสิทธิภาพที่สูงสุดนะครับในการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เช่นเดียวกันนะครับแม้จะว่าจะเป็นหลักการอย่างเช่นเรื่องของ market conduct นะครับหรือ market order ต่างๆนะครับจะซื้อขายยังไงให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับจะซื้อขายยังไงให้มันมีความแฟร์นะครับการส่งคำสั่งซื้อขายการทำอะไรต่างๆพวกนี้เองเนี่ยก็จะอยู่ในกฎของตลาดหลักทรัพย์ต่างๆนะครับเอออย่างเช่นคุณจะส่งคำสั่งซื้อทำยังไงให้ไม่เป็นการที่คุณไปเอารัดเอาเปรียบหรือเป็นการสร้างราคาแล้วก็เป็นผลกระทบต่อคนอื่นนะครับก็จะมีวิธีการต่างๆในรายละเอียดตรงนี้อยู่นะครับและตรงนี้เองเนี่ยนอกจากการที่เขาควบคุมในส่วนของผู้ออกหลักทรัพย์นะครับหรือบริษัทที่เสนอขายหุ้นของตัวเองเนี่ยยังมีการควบคุม บุคคลหรือ player หลักๆนะครับก็คือตัวกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่ให้บริการเป็น นายหน้านะครับหรือโบรกเกอร์ในการซื้อขายหลักทรัพย์นะครับหรือแม้แต่ตัวตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยก็ต้องมีการควบคุมตัวตลาดหลักทรัพย์เองด้วยนะครับเพื่อที่ทำให้การให้บริการนะครับหรือว่า ตัวของ transaction ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย มีความแฟร์นะครับแล้วก็มี efficiency หรือมีประสิทธิภาพเกิดขึ้นนะครับแล้วเป็นประโยชน์ต่อผู้ลงทุนแล้วก็ตลาดจริงๆนะครับอันนี้ก็คือมีตัวกฎหมายอยู่ก็คือพรบหลักทรัพย์นะครับ หรือว่าเป็นกฎ กฎหมายรองลงมานะครับแล้วก็ตัวกฎของตลาดหลักทรัพย์ดูแลอยู่นะครับทีนี้นอกจากส่วนแรกนะครับก็คือส่วนที่บอกไปว่าเออเป็นส่วนที่เป็นกฎหมายมากๆนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แต่ในปัจจุบันนะครับแต่ว่า ที่ต้องใช้อยู่นะครับแล้วก็มีผลมากๆด้วยนะครับก็คือเรื่องของส่วนที่มา support กฎหมายนะครับเออไม่ว่าจะเป็น เอ่อเรื่องของการตรวจสอบนะครับในเชิงที่เขาเรียกว่าตรวจสอบภายในนะครับหรือ audit ต่างๆนะครับต้องมีคนมาตรวจสอบอีกทีว่าตัวของข้อมูลที่เปิดเผยเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่ามันครบถ้วนหรือเปล่ามันน่าเชื่อถือหรือเปล่านะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของมาตรฐานในการทำบัญชีต่างๆนะครับเพื่อที่ทำให้ตัวของบัญชีหรือตัวของงบการเงินตัวของเอ่อข้อมูลต่างๆที่เป็นเชิง การเงินเนี่ยมันสามารถรับรู้แล้วก็เข้าใจได้แล้วก็เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับให้คนเข้าใจได้ และอีกส่วนนี้ที่สำคัญมากๆเนี่ยก็คือส่วนของ ความรู้นะครับหรือ literacy นะครับของผู้ลงทุนด้วยนะครับถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจนะครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันก็คือการเอาหุ้นของบริษัทมาขายนะครับซึ่งการลงทุนในหุ้นก็คือการเข้าไปเป็นเจ้าของ เราจะเข้าไปเป็นเจ้าของกิจการนั้นได้เราก็ต้องเข้าใจกิจการนั้นรู้ว่ากิจการนั้นเนี่ยทำอะไรนะครับแล้วก็มีอนาคตเป็นอย่างไรนะครับมีข้อมูลเป็นอย่างไรที่เอาออกมาพิจารณาแล้วก็สามารถทำให้ตัดสินใจได้ตรงนี้ทุกอย่างนะครับสอดคล้องกันนะครับก็ทำให้เกิด ประสิทธิภาพนะครับในการลงทุนนะครับซึ่งก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานหรือเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่จะช่วยส่งเสริมการพัฒนาของกิจการรวมถึงระบบเศรษฐกิจของประเทศด้วยนะครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าพวกเราเนี่ยได้รับความรู้และความเข้าใจในเรื่องการกำกับดูแลตลาดหุ้นมากขึ้น และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณ ดอกเตอร์ภูมิศิริ ดำรงวุฒิ อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่ได้ให้เกียรติมาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้นะคะสำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจติดตามรายการ LawChula นิติมิติของเราย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลอ ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือที่หรือผ่านทาง YouTube Channel LawChula Channel ค่ะ
และในสัปดาห์ถัดไปจะพบกับประเด็นกฎหมายอะไร แขกรับเชิญท่านไหน รับรองว่าน่าสนใจแน่นอนค่ะ และพบกันได้ที่รายการวิทยุ ลอจุฬานิติมิติ ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จุฬา Radio Plus เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กลับมาติดตามสาระความรู้และเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการกฎหมายกับรายการจุฬานิติมิติโดยคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดนาฬิกาทางจุฬา Radio Plus เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์